กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้แจ้ง การดำเนินงานโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับโดยขอความร่วมมือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับประชาสัมพันธ์ กับประชาชนนะครับในเรื่องของการรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดผ่านบริการพร้อมเพย์โดยการผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับบัญชีเงินฝากธนาคารซึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์ของผู้ปกครองที่เป็นผู้รับเงินนะครับเพื่อที่จะใช้บัญชีนี้ในการรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยตรงนะครับตามระเบียบของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ย เขาขอความร่วมมือให้ท้องถิ่นดำเนินการดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือ ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดในพื้นที่ ให้ดำเนินการ นะครับในพื้นที่เนี่ยให้ดำเนินการผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับบัญชีเงินฝากธนาคารซึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์ของผู้ปกครองที่เป็นผู้ได้รับเงินผ่านบริการพร้อมเพย์ก่อนรับลงทะเบียนเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการรับเงินนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่มีผู้มาลงทะเบียน รับเงินเด็ก ช่วยเหลือเด็กแรกเกิดเนี่ยนะครับ ก็ให้ท้องถิ่นเนี่ย ดำเนินการประชาสัมพันธ์ตรวจสอบข้อมูลนะครับของผู้ปกครองนะครับว่ามีการผูก บัญชี กับธนาคารหรือไม่นะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือไม่เพื่อความสะดวกในการรวดเร็วในการรับเงินนะครับก่อนที่จะมีการลงทะเบียน สองเนี่ยตรวจสอบบัญชีเงินฝากธนาคารบัญชีออมทรัพย์ของผู้ปกครองที่เป็นผู้ได้รับเงินเนี่ยให้เป็นปัจจุบันเพื่อป้องกันปัญหาการจ่ายเงินไม่ได้เนื่องจากบัญชีของผู้ปกครองปิดและไม่มีการเคลื่อนไหวเกินระยะเวลาหนึ่งปีนับย้อนหลังจากวันที่ยื่นคำร้อง สาม เอ็กซเรย์ผู้มีสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์การรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดในพื้นที่ สี่ ลงข้อมูลในระบบ Google Form ติดตามเด็กที่มีอายุครบหกปี ของโครงการเงินอุดหนุนเด็กเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดให้เป็นปัจจุบันนะครับตรงนี้ก็เป็นการแจ้ง ขอความร่วมมือนะครับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.ทุกแห่งนะครับในการดำเนินการเกี่ยวกับโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนั่นเองนะครับ